สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้พลอยนิสา พลอยนิสากำลังจะไปธุระค่ะกำลังจะไปธุระนะคะ ออกบ้านมาเช้าตื่นแต่เช้าเลยค่ะนะคะเมื่อเช้าตื่นแต่เช้าเลยพลอยนิสาจะออกไปธุระหลายอย่างเลยวันนี้นะคะ อ่าจะออกไปส่งนะคะ ส่งเพื่อนกลับบ้านด้วยนะคะ เพื่อนพี่พลอยก็เสียเมื่อวานนี้นะคะ เสียเมื่อวานนี้ตอนประมาณอ่า บ่ายโมงสี่สิบสี่สิบห้าเนี่ยคิดว่าประมาณนั้นนะคะ ที่ไปเนาะ อ่า <laughs> แล้วน้องนั้นไปเกิดวันจันทร์พอดีเลยเนาะแล้วก็เสียวันจันทร์นะคะ นะคะ อายุก็ยังไม่เยอะนะคะ อายุไม่ไม่เยอะเลยน้องนะคะ อายุแค่สี่สิบสี่ปีเองนะคะ ไปแล้วนะคะ นะคะก็โรคประจำตัวเนาะว่ากันไปนะใครอยู่ก็สู้กันต่อไปนะคะ ถ้าใครที่ว่ายังยังไม่ยังไม่ได้เป็นอะไรก็ทำทางความดีกันต่อไปเนาะอย่าด่าอย่าแซะกันดีกว่านะคะ อย่าด่าอย่าแซะกันดีกว่านะคะทำความดีกันต่อไปนะคะ คุณที่อยู่เนาะไม่ใช่ว่าอ่ามาด่ามาแซะอีนู่นอีนี่สารพัดนะคะ อันนี้มันเป็นบาปกับตัวเรานะคะทั้งที่เข้าวัดเข้าวาอยู่นะคะ เข้าวัดเข้าวาแล้วก็ทีนี้ก็แบบว่าพระก็สอนอยู่ก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะก็มาด่ามาแซะอีโน่นอีนี่โอ้โหด่าสารพัดที่ว่ารับไม่ได้เลยนี้นะคะ มันก็เป็นบาปค่ะนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่อยู่ก็ทำดีต่อไป ถ้าถ้าไม่คิดว่าตัวเองจะทำดีก็ด่าต่อไปอ่าก็ไม่ว่ากันเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ค่ะวันนี้พี่พลอยก็จะไปสายๆเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่า อ่าประมาณสักเก้าโมงสิบโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณเก้าโมงสิบโมงอะไรประมาณนี้ต้องไปสถานีตำรวจก่อน ไปหลาย ๆ อย่างก่อนนะคะ แล้วก็ มาทำเรื่องทำอะไรอย่างนี้แหละนะคะ ก็ส่งเพื่อนนะคะ เดี๋ยวส่งเพื่อนนะคะ ส่งเพื่อนกลับบ้านก่อนนะคะก็ขอให้เพื่อนไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์กันแล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็ ตอนที่ตอนที่ที่ยังไม่เป็นอะไรเนาะ เพื่อนก็เป็นคนดีอยู่นะทำบุญทำทานวันพระเนี่ยเข้าวัดตลอดนะคะ เข้าเข้าวัดทำบุญตลอดเพื่อนนะคะ คนเราธรรมดาเนาะนะคะก็ป่วยมา แล้วก็นั่นแหละนะคะไปเมื่อวานนี้ประมาณเมื่อวานวันจันทร์นะเกิดวันจันทร์ก็ไปวันจันทร์เนาะเออก็แปลกดีแล้วก็นั่นแหละช่วงประมาณบ่าย บ่ายโมงบ่ายครึ่งสามสี่สิบสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้คิดว่าประมาณนั้นนะประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวก็จะเมื่อเช้าก็ตื่นแต่เช้านะคะ เมื่อเช้าก็ตื่นกันแต่เช้านะคะพี่พลอยก็ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรตื่นมาก็ทำนู่นทำนี่อาบน้ำอาบท่าทำอะไรเสร็จแล้วทำคลิปพูดคลิปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปส่งเพื่อนนะคะส่งเพื่อนกลับบ้านแล้วนะคะไปส่งเพื่อนเพื่อนเขาเอาเอาเอา เอาเพื่อนไปที่กรุงเทพนะคะ ไปที่บ้านบ้านญาติที่กรุงเทพนะคะ บ้านญาติที่กรุงเทพนั่นแหละแล้วก็ทำพิธีทำอะไรกันนะคะ แล้วก็เราเราไม่ได้ไปค่ะนะคะพอนิสาไม่ได้ไปเนาะกรุงเทพมันก็เราก็ไม่สะดวกไป ก็ส่งเพื่อนได้แค่นี้ก็ทำบุญไปนะคะก็ทำบุญเพื่อนๆก็ฝากซองไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวก็จะไปให้กับมือน้องสาวเขานี่แหละนะคะ เขียนชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะให้กับมือน้องสาวนี่แหละไปทำบุญด้วยกันเมื่อวานนี้พี่พลอยก็ทำบุญไปแล้วฝากไปแล้วไปไปให้ลูกชายนะคะ อ่านะคะ น้องก็อยู่ก็ก็เป็นคนดีอยู่ค่ะนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะลงแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งเพื่อนก่อนนะคะ ส่งเพื่อนกลับบ้านนะคะ แล้วก็วันที่ว่าทำพิธีอะไรพี่พลอยก็ไม่ได้ไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะนั่นแหละนะคะ เราต้องไปส่งเพื่อนก่อนเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย